สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนเพื่อนกับพ่อพอยายนึกก็แล้วพี่น้องยายนิวก็ไม่ข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีพี่น้อง มื้อนี้น้องเงินแพรวาพี่น้องวันนี้น้องแพรวามาลาพ่อกับแม่หนูจะกลับไปเรียนแล้วนะคะ พี่น้องเป็นตาฮักแท้ พ่อบอยกับแม่แอนกับอวยพรให้น้องเงิน สุขดีตั้งใจเรียนหนังสือมีคนฮักมีคน เพื่อนเจอเพื่อนดีๆมันฝึกฝนการร้องการรำการเต้น ให้มันได้หลายๆสไตล์หลายๆแบบเบิ่งใน ต่อต่อแน่เบิ่งหลายๆแบบให้ได้คือพี่คะนิ่งกับพี่ โมดพี่น้องแล้วเว้าดีดีพี่น้องจ้าแล้วก็สอนน้องแพรวาว่าส่วนอันกำลังสิใหญ่ไปหน้าหัดร้องหัดรำหัดให้มันได้หลายๆแบบให้ได้หลายๆสไตล์พี่น้องจ้าอันซอแอนก็เว้าดีดีอวยพรให้น้อง ไปทางใดก็ให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆแฟนคลับฮัก เจอเพื่อนดีๆพี่น้องจ๋ายายนุ้ยก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ บอสบอย เอฟ ซี บอสบอยซอแอนสู่ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นก็อวยพรให้น้องแพรวาสุขดีน้องบอยเป็นผู้เมตตาสูงส่งมากขอให้ชีวิตครอบครัวมีแต่เจริญก้าวหน้า ไปตลอดเด้อจ้าเจ้าใจดีเนาะบอยสะพอเจ้าได้เมียงามเนาะจ้าสันพี่น้องจ้า เป็นตาหักคักพี่น้องท่านนี้เพิ่นว่าคนเจริญไปในวันข้างหน้าก็จะรู้จักไปมาลาไหว้ผู้ใหญ่บางคน แม่นพี่น้องจ้าสุดยอดค่ะอีหลีเก่งมากเลยค่ะน่ารักที่สุดเลยค่ะลูกพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ คุณบอยเป็นคนใจดีจิตใจงดงามมากวาสนาของน้องแอนแล้วค่ะน่ารักที่สุดเลยเป็นคนใจดีมีเมตตาจริงๆค่ะหมอลำบอย ตอนนี้เพิ่นก็ว่า น้องน่ารักมากเลยจ้ามาก็มาดีไปก็ ไปงามและขอให้ดังๆนะจ๊ะคนเก่งขอให้โชคดีเรียนหนังสือเก่งๆเจริญรุ่งเรืองมีแต่คนรักนะคะ น้องน่ารักมากเจอผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสเด็กๆผมคิดว่าสังคมน่าอยู่มากครับอุดมไปด้วยความเมตตาต่อกัน คุณบอยกับคุณแอนคุณเป็นคนที่มีบุญเป็นคนที่ประเสริฐแล้วครับผมสาธุนะครับแม่นพี่น้องจ้าเก่งมากอยู่ป หก หาเงินให้แม่ได้แล้วสุดยอดมากลูก เก่งมากจริงๆสุดยอดมากจริงๆค่ะลูกท่านมากด้วยความสามารถน้องแพรวาคนเก่ง เรียนหนังสือเก่งๆ ขยันขยันจบแล้วได้มาอยู่กับพ่อบอยนะคะลูก สุดยอดค่ะพี่น้องจ้าน้องเป็นตาฮักตาฮักเนาะพี่น้องเก่งก็เก่งสุดยอดบอสบอยซอแอนจิตใจดี เก่งขยันใจเกินร้อยอยู่แบบครอบครัวอบอุ่นน่ารักมากค่ะแม่นพี่น้องจ้ายินดีกับอันน้องแพรวากลับไปเรียนหนังสือกับมาไปลามาไหวขอให้เฮงๆปังๆได้ด้วยเด้อพร้อมทั้งบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย